สวัสดีครับไอเจตรวจบัญชีสวัสดีครับ วันนี้ก็จะมา เหมือนว่าให้สาระดีๆ อีกข้อหนึ่งนะครับผมสำหรับ สำหรับผมไปศึกษาข้อมูลจาก TikTok มานะครับ ในการรักษาโรคกระเพาะ นะครับ แล้วก็โรคกรดไหลย้อนนะครับ โดยใช้ สมุนไพรพื้นบ้านเรานะครับ คือน้ำยางจากต้นกล้วยนะครับ วันนี้ผมก็ได้ไปทำการ ขอน้ำยางจากต้นกล้วยมาเรียบร้อยแล้วครับ ด้วยอุปกรณ์ที่ผมเตรียมมาก็คือ อ่านะครับ แก้วน้ำที่เราจะไปรับไปเอาน้ำยางนะครับ แล้วก็ช้อนนะครับ เราจะเอาไปเอาน้ำยางจากต้นกล้วยนะครับ คือน้ำยางนะครับ อ่าเราไปเราได้น้ำยางมาเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เราจะมาผสมกับน้ำนะครับ น้ำเย็นนะครับ น้ำเปล่า น้ำเปล่าเพื่อ เพื่อให้น้ำยางตัวนี้มันเจือจางนะครับ เราจะได้ทานง่ายนะครับ เพราะว่าน้ำยางจากต้นกล้วยนะมันจะมีรสชาติฝาดมากนะครับ ฝานเฟือดเฟือนฝานนะครับ มันว่ามันจะกินยากนะครับ ก็คืออ่าผสมน้ำเรียบร้อยนะครับ อันนี้เราจะมาพิสูจน์ดูนะครับว่ามันจะ ช่วยบรรเทาอาการ รักษาโรคกระเพาะไหมครับ รสชาติของ น้ำจากยางกล้วยนะครับ มันจะ ฟันฟานเฟือดๆนะครับ กินเข้าไปเหมือนมันจะมาเคลือบกระเพาะของเรานะครับ ต้องลองพิสูจน์ด้วยตนเองนะครับถึงจะรู้นะครับ ครับผม อ่า สวัสดีครับ